ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเช้าสบายๆภายในสวนอีกแล้วครับ วันนี้ ผมก็จะพามาดู ผักป่าชนิดหนึ่งครับ ที่เป็น ผักที่ ปลอดสารพิษแน่นอนครับเพราะว่าผักชนิดนี้ มันไม่ชอบสารเคมีครับ ผมปลูกไว้ในสวนครับ ไม่เยอะครับเพราะว่ามันรอดมาแค่นิดเดียวครับ เป็นผักอะไรนั้นเดี๋ยว ไปดูกันครับ ครับนี่คือผักกูดที่ผมปลูกไว้ครับ อยู่ในกระถางครับ3กระถางครับนี่ครับ ตอนแรกมีน้องที่เขาอยู่แถวภาคใต้ครับ เขาส่งพันธุ์มันมาให้ครับ50ต้นครับ แต่ว่าผม มาปลูกลงดินครับ มันไม่รอดครับ <laughs> มันก็เหลือแค่นี้ครับ ที่เหลือๆผมก็เลย แยกใส่กระถางไว้บ้างครับนี่ครับเหลือเฉพาะอยู่ในกระถางครับไอ้ที่ปลูกลงดินก็หมวยมรณาไปหมดแล้วครับ จากนั้นผมก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนครับผมก็เลย ย้ายมากองสุมๆไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้สนใจครับ พอหน้าฝนครับ ผมมาดูมันรู้สึกว่า มันจะมีต้นเล็กๆครับเกิดขึ้นตาม ข้างๆกระถางครับ นี่ครับต้นเล็กๆครับ น่าจะเป็นสปอร์ของมันครับที่มันร่วงลงมาครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีครับ ขึ้นให้เต็มไปหมดครับ ที่ผมวางไว้มันก็ไม่ได้อยู่ในร่มนะครับมันก็อยู่น่าจะโดนแดดครับเพราะว่า ข้างบนตรงนู้นครับมันไม่มีร่มเงาเลยครับ โดนแสงแดดแต่เป็นแสงแดดช่วงเช้าๆครับ โดนแบบเต็มๆครับ นี่ครับ วันนี้ผมคิดว่าผมจะเอาออกจากกระถางครับเอาปลูกลงดินเลยครับ ก็วางไว้ที่เดิมมันนี่แหละครับไม่อยากจะย้ายเท่าไหร่ครับ กลัวมันตายครับเพราะว่าสังเกตดูว่าข้างล่างมันก็ เริ่มจะมีรากครับแทงทะลุ กระถาง ลงไปในดินแล้วครับ นี่ครับ ตูดกระถางมันจะมีรากครับเป็นฝอยๆครับ นี่ครับสภาพที่มันอยู่ครับ ต้นนี้ก็กำลังมียอดครับ ครับนี่ครับผมจะเอาออกจากกระถางครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับ แล้วก็วางมันไว้ที่เดิมครับ ต้นนี้รากเยอะครับ แล้วก็มีเริ่มจะมีหน่อเล็กๆออกมาข้างๆกระถางครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ ก็เอาออกจากกระถางเรียบร้อยครับ ครับหลังจากที่เอาออกจากกระถางแล้วครับ ผมก็จะเอาดินนี่ครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับก็เรียบร้อยครับ คือเอาออกจากกระถางแล้วผมก็วางไว้ แล้วก็เอาดินมา โรยรอบๆข้างมันครับ นี่ครับเป็นดินขุยไผ่ครับ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่า <laughs> มันไม่ได้ขุดหลุมลงไปครับเพราะว่าวางแล้วก็เอาดินมา เท หุ้มรอบๆครับ ซึ่งปกติแล้ว ที่รู้มาก็คือผักกูดมันเป็นพืชอยู่ในป่าครับ เป็นพืชที่อยู่ในป่าที่มีความชุ่มชื้นครับ อยู่ตาม ข้างๆแหล่งลำธารประมาณนี้ครับแต่มันไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขังน้ำท่วมนะครับไม่งั้นมันจะตายครับแต่ว่า พื้นดินต้องมีความชุ่มชื้นครับมันก็จะอยู่ได้ครับแล้วก็แตกหน่อขยายออกไปเรื่อยๆครับ ก็คือมันเป็นพืชป่านั่นเองครับ นี่ครับ ลักษณะต้นกอของผักกูดครับ โดยธรรมชาติแล้วมันก็คงไม่ใช่พืชที่ชอบแดดครับ เพราะว่ามันอยู่ในป่ามันก็ต้องมีร่มเงาให้มันครับเป็นที่รกครึ้มครับแต่ว่าพอผมมาปลูกก็ ไม่ค่อยจะเอาใจมันเท่าไหร่ครับก็คือ <laughs> ปลูกมันแบบ ทิ้งๆขว้างๆครับมันก็โดนแดดมั่งอะไรมั่งครับมันก็ผมว่ามันก็พยายามที่จะปรับตัวครับนี่ครับ ใบบางใบก็เริ่มจะแห้งไหม้ไปครับ แต่ว่า มันก็พยายามที่จะแตก ใบใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ ต้นที่เกิดใหม่ก็ยังสดอยู่ครับนี่ครับ แต่บางต้นก็เริ่มจะเหลืองครับ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะให้ต้น นี้ครับต้นมันปูครับ เป็นที่ร่มเงาให้มันครับ เป็นที่บังร่ม เป็นที่บังแดดให้มันครับแต่ว่าผมก็มาตัดแต่งสโกนสักขนาดนี้ครับ มันก็เลย ไม่มีเงาให้มันได้ซุกได้บังครับ ผมคิดว่าเดี๋ยว คงต้องหาอะไรมาบังแดดให้มันหน่อยครับเพราะว่า มันก็คงจะไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ครับ ส่วนตรงที่มันมีต้นเล็กๆขึ้นนี่ครับมันก็ยังเป็นหลุมๆอยู่ครับ ผมไม่กล้าเอาดินไปถมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกบต้นเล็กๆมันครับผมคิดว่า จะค่อยๆเอาใบไม้ครับพวกเศษใบไม้แห้งๆครับมาค่อยๆกบปูขึ้นมาเป็นชั้นๆครับค่อยๆให้มันไล่ขึ้นมาครับ เพื่อที่ว่าต้นมันจะได้ไม่ตายครับส่วนดินตรงนี้ที่มากบใหม่ก็จะ หาใบไม้ครับหาเศษวัสดุที่ย่อยสลายครับ มาโปะๆข้างหน้ามันเพื่อที่จะ ให้มันมีความชุ่มชื้นครับบางคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมปลูกนี้ผมได้กินบ้างไหมผมก็ได้กินครับก็คือ ตามจำนวนต้นมันนั่นแหละครับ ได้กินทีละ 2-3 ยอดครับตามที่มันแตกขึ้นมาครับ นี่ครับ เพราะว่ามันไม่เยอะครับความจริงถ้าจะกินเยอะๆแบบว่าเป็น หลายๆยอดมันก็ต้องปลูกเป็นดงๆครับ แต่ของผมมันก็รอดมาแค่นี้ก็ต้อง กินแค่นี้ครับ <laughs> ก็ต้องรอว่าอนาคตถ้าเกิดมัน แผ่ขยายไม่ตายก็คงได้กินเยอะขึ้นครับสำหรับรสชาติของผักกูดผมก็อธิบายไม่ถูกครับสำหรับคนที่เคยกินก็คงนึกออกครับ ผมว่ามันจะเป็น เมือกเมือกครับ เป็นเมือกเมือก แล้วก็มีความ หอมความมันอยู่ในตัวครับประมาณนั้นครับ แต่ที่สำคัญครับผักกูดมันเป็นผักที่ ปลอดสารพิษแน่นอนครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ชอบสารเคมีครับแม้กระทั่งปุ๋ยที่ใส่ลงไปเขาก็ห้ามใส่ปุ๋ยเคมีครับต้องใส่เป็นพวกปุ๋ยคอกเท่านั้นครับแล้วก็ไม่ต้องใส่บ่อยครับ เพราะมันเป็นพืชที่อยู่ตามป่าอยู่แล้วครับ มันแข็งแรง ทนทานอยู่แล้วครับ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องฉีดครับ แล้วผมก็ได้ยินมาว่าผักกูดที่ เราปลูกเองครับ ยอดมันก็จะเมือกไม่เยอะเหมือนผักกูดที่อยู่ในป่าครับ คือผักกูดที่เกิดตามธรรมชาติที่อยู่ตามป่าเมือกมันจะเยอะกว่าครับบางคนก็ไม่ชอบครับ แต่ถ้าเราเอามาปลูกเองปลูกตามสวนมันก็จะไม่ค่อยมีเมือกครับมีรสชาติที่ อร่อยกว่าผักกูดป่าประมาณนั้นครับ <laughs> ครับสำหรับใครที่จะลองหาต้นผักกูดมาปลูกดูก็ ลองเข้าไปหาตามโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับตามสวนใหญ่ๆที่เขามีขายต้นพันธุ์ก็ น่าจะหาไม่ยากครับแล้วก็ต้นพันธุ์ก็ไม่น่าจะแพงครับ ต้นละไม่กี่บาทครับแต่ที่สำคัญครับคือถ้าเราหามาแล้วเราต้องปลูกให้มันรอดครับ นั่นแหละครับสำคัญที่สุดครับ <laughs> แต่ว่าจะเป็นต้นละเท่าไหร่ก็ ไม่น่าเสียดายครับเพราะว่า ผักกูดถ้าเราปลูกให้รอดแล้วเราซื้อหนเดียวก็ ปลูกได้ตลอดไปครับเพราะว่ามันจะมีสปอร์แล้วก็มีหน่อแตกออกมาให้เราแยกปลูกได้ตลอดครับ เป็นผักที่น่าปลูกเหมือนกันครับปลูกไว้ในสวนครับคุ้มครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ